ค่ะพบกับช่อง PM focus นะคะ วันนี้เราจะมาติว
ที่งาน Born to Be ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สถานที่ติวนะคะก็คือที่มราชมงคลนะคะ เพื่อนสาว
เรามาติวค่ะเพื่อนๆเราไม่ได้มาทำอะไรเลยเรามาติวอย่างเดียวนะคะ เราตั้งใจ
มาหาผู้ชายหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเรามาติวอย่ามา
วันนี้นะคะที่เรามาก็พี่หยิ่นก็มาด้วยนะคะ
ใช่
วันนี้ต้องติดตามกันแล้วแหละ
รอดูนะคะตอน
วันนี้
ตอนบ่าย
วันนี้ เราดูนะคะวันนี้เราจะมีโชคเหมือนพี่พอไหมคะเพื่อนๆถ้าเรามีโชคเหมือนพี่พอเราจะโดดที่โดดเลย
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในงานแล้วนะคะนี่ เอาใหม่เดี๋ยวเราถามไหมก่อนไหมมามางานนี้เพราะอะไรคะ
เพราะคุณหยิ่นค่ะ
ตาละคะเพราะคุณอานันท์เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยจะกระซิบ อุ้ย มามันนี้เพราะว่าวันนี้วันเกิดโฟกัสไงคะก็เลยให้เขาสมใจหน่อยนิดนึง
ไม่จริงไม่จริง โอเคนี่ก่อนเนาะ
ใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองกระทบกันในมันพื้นเพลงกระทบกันในมันพื้นเพลงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ นี่คืออะไรใช่ไหม นี่คืออะไรใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองกระทบกันในมันพื้นเพลงกระทบกันในมันพื้นเพลงเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ นี่คือหูใช่ไหม นี่คือหูใช่ไหมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองกระทบกันในวันชื่นใจ กระทบกันในวันชื่นใจเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจเป็นของเราเองชื่นใจชื่นใจ โอเคประมาณนี้อ๋อ อะไรอะไร อยากได้ปาก พวกเธอรุนแรงกันเกินไปไหม เราอยู่ในสถานศึกษา อ่า อ่า พี่เดี๋ยวให้พี่โยลองละกันเดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูนะฮะ
ยังไงนะพี่กองร้องว่าไงนะครับ โอเค ลองช่วยพี่ด้วยนะครับทุกคน <laughs> อ่าโอเคหนึ่งสองสามโอ้เจ้าดอกลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ่า โอเค อ้าวโอเค ไม่ไม่ใช่ โอเคครับตามนั้นครับมามาได้ไหมพี่จองลองได้ยัง ฮัลโหล อ่าเดี๋ยวเมื่อกี้ดูพี่จองเข้าใจไหม โอเคขอบคุณพี่จองนะ ใช่นะคะ อ่าน้องที่มีคูปองแข็งนะคะที่เขียนว่าเทอ่าเทคเนชั่นนะคะ ทางนี้เลยนะคะ
เล่นอยู่แต่ว่าก็เริ่มเริ่มมีการกังวลเรื่องมหาลัยในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่า ตัวถ้าเกิดเป็นตัวเราเองเนี่ย target เราก็คือเราก็อยากติดมหาลัยดีๆ เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
ใช่ แต่ก็ในระหว่างเนี้ยเราก็ต้องเล่นไปด้วยให้มันสนุก เพราะว่า จริงๆพี่อยากจะแนะนำว่าช่วงเวลาอายุแบบพวกเราอะครับมันคือ พี่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในในวัยตั้งแต่เจอมาอะไรเงี้ยมันเป็นช่วงที่เราไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเยอะขนาดนั้นก็คือสนุกกับการเล่นแล้วก็เพื่อนๆที่เรารู้จักเนี่ยจะมีเป้าหมายที่คล้ายๆกัน
ค่ะ
เพราะว่า
อย่าเพิ่งเป็นลมนะ
โอเคอยากถามพี่หยิ่นว่าอะไรคะ
พี่หยิ่นคะพี่หยิ่นจะดูแลพี่วอตลอดไป
แป๊บนึงนะ คำถามเหมือนเป็นญาติฝ่ายเจ้าสาว
ตลอดไปเนี่ยเหรอ คำว่าตลอดไปผมว่ามันเป็นคำพูดที่สวยใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะทำได้ยากดังนั้นเอาเท่าที่ที่เราทำได้สุดความสามารถเรา
ค่ะ โอเค ทำจนสุดความสามารถของเราเนาะทำตอนนี้ให้ดีที่สุดอันนี้อยากถามอะไรพี่หยิ่นคะ
เวลาที่พี่หยิ่นกับพี่บอยอยู่ด้วยกันชอบเล่นอะไรกัน
เวลาพี่หยิ่นอยู่กับพี่วอชอบเล่นอะไรกัน ชอบทำอะไรกิจกรรมที่ทำร่วมกันเวลาอยู่ด้วยกันสองต่อสองอะไรอย่างนี้
โอ้โห คือ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจะเล่นเกม แต่เดี๋ยวนี้
อ่า
อยู่ว่างเมื่อไหร่ก็คงต้องนอนก่อน ไม่หมายถึงว่าถ้าเกิดว่างเมื่อไหร่ต่างคนต่างเจอที่นอนปุ๊บนอนได้เลย นอน
อย่าคิดลึกอย่าคิดลึกไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันจะนอนด้วยกันตลอดโอ้ โอเค
นะคะ ค่ะคำต่อไป
อ่าอยากถามอะไรคะ
พี่หยิ่นสนิทกับพี่พร้อมไหมคะ
เอาเอาระดับความสนิทในปัจจุบันดีกว่าถ้าเต็มสิบให้พี่วอเท่าไหร่
พี่วอเหรอ
พี่วอ อ๋อพี่พร้อม อ๋อพี่พร้อม
สนิทเท่าไหร่ จริงๆสนิทผมว่าสนิทคล้ายๆกับพี่วอจริงๆสนิท คือ คือเราเราสามสี่คนอะไรเงี้ยเราอยู่ในที่ที่เดียวกันในออฟฟิศเดียวกันดังนั้นมันเจอกันแทบจะทุกวัน
ค่ะ
เพียงแต่แค่ว่าเราไม่ได้ไปทำงานคู่กัน
อ๋อ มีถ่ายทอดสด
ไม่ โอเค ต่อต่อ
ค่ะ
แล้วก็ในบางทีในระหว่างความสนิทกันนะคือมองว่าเราสนิทกันแบบพี่น้องที่สนิทกันมากๆอะไรเงี้ย
อ๋อ เราสนิทกันแบบพี่น้อง
ไม่ไม่แล้วในแล้วในระหว่างที่เราคือความสัมพันธ์นะบางทีมันมีการเป็นห่วงเป็นใยกันปกติใช่ไหมถ่ายรูปสนิทสนมกันก็จะมีอ่าเราเราบางคนบ้างที่แบบว่าเฮ้ยลงเรือนู้นลงเรือนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า เรือผีเรือผี
คือส่วนตัวผมมองอะมองว่าเออมันก็มันก็แล้วแต่ความสุขเขาที่จะมองใช่ไหมแต่มันก็มีบางคนที่ไม่ชอบเลยก็ด่าอะไรเงี้ยดังนั้นมันทำให้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ กีดกันความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าการการเป็นพี่น้องกันคือผิดอะไรวะใช่ไหมเออก็ฝากไว้ด้วยครับฝากพวกนั้นไว้นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ถามว่าสนิทยังไงคือสนิทกันมากพอๆกันเลยคือแบบ อย่างเมื่อวานอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นห่วงผมนะมันก็แบบว่า ผมถามมันว่าผมไม่มีแว่นดำแล้วผมแบบว่ามันนั่งเล่นเกมอยู่ก็บอกว่าเอ้ยกูขอยืมแว่นดำหน่อยดิอะไรเงี้ยเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่ไหวมันก็วิ่งไปวิ่งหามาให้แล้วก็เอามาวางให้หน้าห้องน้ำอะไรเงี้ย เห็นไหมคือมันมันไม่มีคำว่าจิ้นอะไรเลยมันคือความแบบเป็นผูกพันกันที่เราทั้งหมดรักกันจริงๆอะไรเงี้ยใช่
พี่น้องครอบครัว โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ช่วงต่อไปหลายคนก็รอคอยอยู่พอสมควรกับช่วงคำถามจากน้องๆนะฮะอ่า น้องๆ standby รอเลยนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเมื่อกี้ยังหมวดเครื่องดนตรีอยู่นะคะถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ
ที่พี่บอลเล่นใน
คีย์บอร์ดเปียโนสักอย่างโอเค
ถูกค่ะคีย์บอร์ดนะคะ
หมวดกิจกรรมที่คนเป็นแฟนและทำด้วยกันค่ะ
ก่อนสอบไหว้พระ อ่านหนังสือ
ถูกค่ะ
รู้เลยนะครับ
เข้าครัว
ทำอาหาร
ถูกค่ะ
แกล้ง แกล้งกันเหรออ๋อสวยเหรอ
ที่ฉัน
เฮีย
ภาษาอังกฤษว่า babe ค่ะ
ภาษาอังกฤษว่าเบส
เบสเบส
เบสอ๋อที่รัก
หมดเวลา ได้สี่คำพอดีนะโอเคต่อมาค่ะ
ฉัน
ทำใจดีๆลูกถ้าพร้อมแล้ว
ไปค่ะ
ไปค่ะ อ่ะอ่าโทษโทษเมื่อกี้ลืมบอกเป็นหมวดศิลปินดารานะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
คนที่ร้อง สุดปัง
มิลลี่เหรอ
หนึ่ง
อะไรนะ
คุณคุณจินของ
คู่จิ้น อ๋อไอบอลเหรอ
แฟนพี่
พี่อะไรนะ
ที่พี่ติ่งอยู่ค่ะที่พี่ติ่งอยู่ค่ะ ที่พี่ติ่ง
อ๋อโรเซ่ พี่หยิ่น อ้าวตอบแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ได้ไปห้าคะแนนนะคะ
ห้าคำ เอาต่อตรงนี้เลย
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะก็ไป ไป
ถ่ายรูป
เออไปรอถ่ายรูปกับพี่หมออยู่เนาะอันนี้พวกเราก็ไม่ได้ไปถ่ายเราก็เลยมาถ่ายคลิปจบตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศไปให้แล้วกันนะคะ
สำหรับใครที่อยากกดไลค์กดแชร์ PM focus Channel นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ
อ่ะอุ๊ยเดี๋ยวนะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ คืออยากคืออยากสัมภาษณ์ค่ะว่า รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เจอพี่หยิ่นในวันนี้
ตื่นเต้นมากทุกคนคะ ปังกว่ารูปปังกว่าในรูปโหล่มาก
อ่ะคนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
หมดคำจะพูดเลยค่ะทุกคน
จริงไหมคะอ่ะคนนี้บ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ ดีมากค่ะมาก
โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยไปสัมภาษณ์เพื่อนๆทีหลังอีกนะคะ นี่นะคะ เออไม่ทราบว่ามารอมารอถ่ายภาพกับใครคะ
กับพี่หมอจ้า
<laughs>
พี่หมอเพทายนะคะ หล่อมากนะคะ น่ารักนะคะ
ไหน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 นู่นนู่น
รอดมากค่ะทุกคน
อืมจริงไหมคะ
แล้วเราให้หมอซบไหล่นะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ช่อง PM focus วันนี้เรามาทำอะไรกันนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอ้ยเอาไหม ไม่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาติวที่ที่ไหนคะ
ราชมงคลอีสานค่ะ เขามาแล้วค่ะ เขาหล่อมากแล้วค่ะ แล้วก็เราก็มาติวนะคะ เราไม่ได้มาดูผู้ชาย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเรียนกันนะคะ
บ๊ายบาย ไม่ได้เตรียมสคริปต์ให้กูเลยมึงจะมาให้กูพูดอะไร
อวยพรวันเกิดให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรครับ น้องโฟกัสนะครับ Happy birthday to you นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอ